นี่คือความต่าง Free Fire Max กับ Free Fire ธรรมดานะเมืองสถานศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น ปัญหาระดับ Free Fire
มัน โดดยากเลย
คือมันข้ามหน้าต่างไม่ได้ครับ ไม่ใช่โดดยากไม่ได้เลยถ้าใช้ Free Fire Max อ่ะ อ๋อ Smart Play Free Fire ธรรมดา อ่ะ ใครที่ใช้ Free Fire ธรรมดานะครับ ก็สามารถกระโดดข้ามหน้าต่างได้ปกตินะครับ มันก็จะขึ้นสัญลักษณ์ให้กระโดดข้ามหน้าต่างตรงนี้นะ นี่ แต่ถ้า Free Fire Max จะไม่ขึ้นไหนลองแคปภาพมาหน่อยจง อันนี้คือบั๊กของเกมที่ยังไม่ได้แก้นะครับ อ่ะ อันนี้ผมใช้ Free Fire ธรรมดา น้องใช้ Free Fire อะไรน้องจง
Free Fire Max พี่
Free Fire Max อ่ะ ผมมีรั้วนายจงลองวิ่งดิ ไอ้ชี้อ่ะ Free Fire Max ไม่มีรั้วใช่ปะไหนลองแคปภาพให้ดูดิมันไม่มีรั้วใช่ปะ Free Fire Max
ไม่เห็นเป็นแค่เงาอ่ะไม่เห็นเป็นแค่เงาดำๆอ่ะ
อ่า มันมีแค่เงาข้างล่างนะ แต่ว่าไม่มีสิ่งก่อสร้างเนาะ แต่มันยิง damage ทะลุรั้วได้ปะไหนไหนแป๊บนึงนะพี่จะนอนนะ
ไม่เห็น
เองลองยิงพี่ดิ ขึ้น damage ปะแต่ว่าไม่ตายใช่ปะ
ขึ้น damage พี่แต่ไม่ตาย
เนี่ยเองเห็นถังควันปะ
เห็นพี่
แต่ว่าไม่เห็นสิ่งก่อสร้างใช่ปะ
ไม่เห็นอย่างอื่นไม่เห็นเลยห้องน้ำเห็นพี่ห้องน้ำเห็น
ห้องน้ำก็ไม่เห็น อ๋อเห็นห้องน้ำแต่ว่าไม่เห็นอย่างอื่น ใครที่เจอปัญหาเกมก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะ เดี๋ยวผมไปทดสอบ